นายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติและเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโพสต์เฟซบุ๊กหัวข้อรักษาการนายกรัฐมนตรีระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินใจรับคำฟ้องเรื่อง8ปีของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของลุงตู่และมีคำวินิจฉัยตามคำร้องของผู้ฟ้องให้ลุงตู่หยุดการปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยนี่คือประชาธิปไตยที่สุดเท่าที่จะหาได้ในโลกใบนี้นี่คือกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอีกองค์อำนาจหนึ่งที่ปลอดจากการครอบงำแต่การหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้หมายความว่าหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีลุงตู่ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีลุงป้อมเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีไม่ใช่นายกรัฐมนตรีรักษาการรักษาการนายกรัฐมนตรีจะมีอำนาจตามที่ได้มีการมอบหมายไว้อยู่แล้วตอนที่มีการแต่งตั้งรักษาการเรียงตามลำดับอาวุโสมีคำถามว่าทำไมศาลรัฐธรรมนูญถึงต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นี่เป็นคำถามที่สำคัญหากไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่และท้ายที่สุดเกิดศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาในการวินิจฉัยนานเกินกว่าที่มีการคาดหมายและวินิจฉัยว่าลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีครบ8ปีตามฟ้องจริงและต้องออกจากตำแหน่งการที่ได้สั่งการไว้ระหว่างรับฟ้องจนถึงวันที่มีคำวินิจฉัยอาจมีมือดีไปฟ้องร้องต่อศาลอีกว่าคำสั่งต่างๆเหล่านั้นที่ลุงตู่ในฐานะนายกรัฐมนตรีสั่งการจะเป็นโมฆะหรือไม่ดังนั้นการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของลุงตู่จึงเป็นคุณต่อประเทศมากกว่าเป็นโทษ ที่เหลือคือบรรดากลุ่มต่างๆไม่ว่าสสนักการเมืองกลุ่มไม่เอาลุงตู่ต้องเคารพการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาไม่ว่าจะตรงใจหรือไม่อย่าเอาแต่ใจโวยวายว่าศาลไม่ยุติธรรมมิฉะนั้นประเทศเดินหน้าไม่ได้ติดหล่มการเมืองอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเข้าใจตรงกันนะ